เวลาเชื้อติดเข้าไปในสัตว์ แล้วก็เชื้ออยู่ที่ไตของสัตว์ แล้วก็เลยปล่อยออกมาในปัสสาวะ อย่างเช่นหนูเนี่ยค่ะ อยู่ได้ตลอดชีวิตของสัตว์เลย ก็เลยกลายเป็นพาหะของโรค โรคฉี่หนูเนี่ยมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าโรคเลปโตสไปโรซิส เกิดจากเชื้อเลปโตสไปราเป็นแบคทีเรียชนิดหนึ่ง ลักษณะที่เป็นเกลียว สามารถเคลื่อนที่ได้ ชอนไชได้ เป็นโรคติดต่อจากสัตว์สู่คน โดยที่เราไปสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมหรือปัสสาวะของหนูที่มีเชื้ออยู่ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีสัตว์อีกหลายชนิดเลยมากมายนะคะ ยกตัวอย่างอย่างเช่นสัตว์เลี้ยง อย่างเช่นสุนัขนะคะ หรือว่าพวกปศุสัตว์ อย่างเช่นโคกระบือแพะแกะนะคะ หรือแม้กระทั่งสัตว์ป่า พวกนี้ก็สามารถที่จะเป็นแหล่งรังโรคได้ เชื้อเนี่ยจะออกมาจากปัสสาวะของสัตว์เหล่านี้แล้วก็ปนเปื้อนในสิ่งแวดล้อม คำว่าพาหะของโรคค่ะ เชื้อสามารถที่จะอยู่ที่ไตของสัตว์ แล้วก็เลยปล่อยออกมาในปัสสาวะ สัตว์บางชนิดอาจจะไม่มีอาการหรือว่ามีอาการก็ได้ อย่างเช่นถ้าเกิดเป็นพวกสุกรโคกระบืออย่างเงี้ยค่ะ อาจจะทำให้มีผลต่อแท้ง หรือว่ามีน้ำนมลดลง หรือว่าเนื้อลดลงในแง่ของปศุสัตว์ที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจ อันนี้ก็มีผล พวกนี้คือเชื้อเข้าทางผิวหนัง โดยเฉพาะยิ่งมีบาดแผล หรือว่าเข้าทางเยื่อบุนะคะ อย่างเช่นเยื่อบุตาปากเป็นต้น เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นในช่วงฤดูฝน เพราะว่ามันทำให้เกิดน้ำชื้นแฉะ ผู้กลุ่มเสี่ยงก็อย่างเช่นพวกเกษตรกร หรือว่าเวลาที่เราไปว่ายน้ำแหล่งน้ำที่มีเชื้อ ความเสี่ยงเหล่านี้ค่ะ ก็มีโอกาสที่เราไปสัมผัสแล้วก็จะติดเชื้อได้ คือโรคนี้เป็นโรคที่อาการไม่จำเพาะ เวลาที่เรามีอาการเนี่ยค่ะ จะมีอาการส่วนใหญ่จะมาด้วยมีไข้ ปวดเมื่อยตามตัวปวดศีรษะ แต่อาการเหล่านี้เป็นอาการที่ไม่จำเพาะ หลังจากนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้องเหมาะสมเนี่ยเชื้อเนี่ยปกติคือเข้าสู่ร่างกายแล้วจะเข้าสู่กระแสเลือดไปตามอวัยวะต่างๆ ที่สำคัญก็คืออย่างเช่นไตตับปอดเป็นต้น ถ้าไม่ได้การรักษาอย่างเช่นไตอาจจะมีไตวายเฉียบพลันนะคะ หรือว่าที่ตับก็ทำให้มีตับอักเสบ มีตาเหลืองตัวเหลือง ไปที่ปอดเนี่ยก็ทำให้มีเลือดออกในปอดไอเป็นเลือดได้ ไปที่สมองทำให้มีเยื่อหุ้มสมองอักเสบ ถ้าเกิดมีไข้นะคะ มีอาการเริ่มต้นเนี่ยได้รับการรักษา คือได้รับยาปฏิชีวนะ ได้ทันท่วงที ก็จะลดความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนหรือมีอาการรุนแรง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะให้ได้รับการวินิจฉัยที่แน่นอนนะคะ จะต้องส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการ เพื่อให้ได้รับการยืนยันการวินิจฉัยโรค เพราะฉะนั้นโดยทั่วไปส่วนใหญ่เนี่ยแพทย์จะคิดถึงจากอาการแล้วก็ความเสี่ยง แล้วก็ให้ยาปฏิชีวนะเพื่อรักษาโรคก่อน แล้วก็มีผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันอีกครั้งหนึ่งถ้าเกิดอาการไม่รุนแรงเป็นยากิน แล้วก็คนไข้สามารถกลับบ้านได้ ถ้าเกิดมีอาการรุนแรงแล้ว พวกนี้จะต้องได้รับการรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งยาปฏิชีวนะเนี่ยก็จะเป็นแบบให้เข้าทางเส้นเลือดดำ แล้วก็ต้องมีการรักษาแบบประคับประคองดู แล้วก็ติดตามอาการ อย่างเช่น ถ้าเกิดภาวะหายใจที่ผิดปกติ อันจะเป็นต้องใช้ท่อช่วยหายใจ หรือว่า ภาวะไตที่ต้องได้รับการติดตามการรักษาหรือดูแลเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นกับณตอนนั้นคนไข้มีอาการรุนแรงแค่ไหนค่ะ อย่างที่บอกเลยว่าการติดต่อเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นจากปัสสาวะของสัตว์ที่มีเชื้อหรือสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหลีกเลี่ยงตรงนั้น อย่างเช่นใส่เครื่องป้องกันนะคะ หรืออย่างเช่นรองเท้าก็เป็นแบบหุ้ม หรือว่าเป็นรองเท้าบูทถ้าต้องไปในที่ที่ต้องไปสัมผัสกับบริเวณที่อย่างเช่นที่ชื้นแฉะ หรือมีโอกาสที่จะมีเชื้อปนเปื้อน เพราะเราไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนบ้างที่จะมีนะคะ ก็คือใส่เครื่องป้องกัน แล้วก็ถ้าเกิดกลับมาจากที่ปนเปื้อนแล้วเนี่ย ถ้าเกิดมีเนี่ยเราก็รีบทำความสะอาดล้างให้สะอาดอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อลดความเสี่ยง แต่ว่าถ้าป้องกันไม่ได้จริงๆเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดมีไข้นะคะ หลังจากที่ไปสัมผัสมาแล้ว เราก็ต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อให้ได้รับการรักษาที่ถูกต้องรวดเร็วค่ะ